ไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้เราสองคนตายายนะคะ จะเอาเสื่อน้ำมันที่เราล้างขัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นไปปูบนดาดฟ้านะคะ เนี่ยลูกๆก็เดินตามตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เสื่อน้ำมันนะคะอันเก่าที่เราเอามาจากบ้านหลังนู้นนะพ่อเปิดไฟหน่อย ให้ท่านผู้ชมเห็น มืด โอเค เดี๋ยวคุณพ่อเปิดหน้าต่างเลยเนอะมันจะได้มีแสง เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะ ขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนนะคะ ไปเปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าข้างบนมันยังไม่มีไฟนะคะ เปิดหน้าต่างให้มันมีแสงเข้ามาก่อน เวลาถ่ายคลิปหรืออะไรจะได้เห็นนะ ไปค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณพ่อนะคะ ก็ได้ เปิดหน้าต่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอพ่อจ๋า
ทำไมล่ะครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมข้างบนนะคะ มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ บนดาดฟ้าของเรานะคะ เราไม่ได้ขึ้นมานอนบนดาดฟ้านะคะ นานแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นมานอนบนดาดฟ้าดีกว่า ถ้าจะเย็นดีนะคะ
ทดลองดูอ่ะแม่
ใช่ เพราะว่ามันจะมีหน้าต่างเห็นไหมคะ หน้าต่างแบบรอบทิศทางเลยค่ะ นี่ แต่ว่าก็ต้องปูเสื่อน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าเราปูเสื่อน้ำมันเนี่ยนะคะ มันจะได้ทำความสะอาดง่ายค่ะท่านผู้ชมเวลาที่เราปัดกวาดเช็ดถูอะไรเงี้ย เนาะ อันนั้นจะเป็นรูที่น้องขันห้าเขาเปิด เดินเข้าเดินออกนะคะ ท่านผู้ชมเห็นรูสว่างสว่างตรงด้านข้างไหมนั่นคือรูออกของขันห้านะ
ถ้าไม่ทำรูไว้เดี๋ยวขาดหมด
ใช่ ถ้าไม่ทำรูให้เขาออกนะคะ เขาจะตะกุยตะกายจน ผ้าเต็นท์นะคะ พังหมดอะค่ะ เป็นรูเสียหายหมด เดี๋ยวคุณพ่อเปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราปูเสื่อน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำมะละกอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เบาะนะคะที่อยู่ในส่วนของด้านล่างนะคะ เป็นโต๊ะ โอ้พ่อลมเย็นเลยอะพ่อ
ครับ
ใช่ท่านผู้ชมคือพอคุณพ่อนะคะ เอา ผ้าเต็นท์นะคะ ตรงหน้าต่างขึ้นนี่คือลมพัดเข้ามาด้านในนี่คือเย็นเลยอะ ดูมีมะม่วงให้เรา ไอ้นี่ด้วยอะ ให้เราเห็นด้วยอะ อยู่ข้างบนนี้นะคะ สามารถ มองวิวด้านนอกนะคะ ได้แบบรอบทิศทางเลยนะคะ เนี่ยเวลาที่เราไปแคมป์หรือว่าไปนอนนะคะ ตามที่ต่างๆเนี่ยเราสามารถอยู่ข้างบนแล้วสามารถมองลงไป หรือว่ามองออกไปเนี่ย เราก็จะเห็นวิวได้หมดเลยนะคะ แบบ ทั่วเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ มองมุมไหนก็สามารถมองเห็นวิวได้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนตายายนะคะ ก็อยู่บนดาดฟ้ารถบ้านนะคะกำลังที่จะ ไอปูนะคะ เสือน้ำมันนะคะ บน ชั้น2นะคะ ตรงดาดฟ้าตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเปิดหน้าต่างอยู่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดหน้าต่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการปูเสื่อน้ำมัน นี่นะคะ เปิดจะหมดแล้วนะคะ ลมเย็นมากเลยข้างบน เดี๋ยวถ้าฝนตกมาเดี๋ยวเราก็ เอาผ้าเต็นท์ตรงหน้าต่างออกลงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปูเสื่อน้ำมันกันเลยค่ะ เสื่อน้ำมันมันไม่พอนะคะท่านผู้ชม ได้แค่นี้นี่นะคะ คุณพ่อก็ไปเอา คัตเตอร์นะคะ ไปตัด มุมบนนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมพอปูเสร็จแล้วมันก็สวยงามนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาเศษนะคะ เศษน้ำมัน มาปู เพิ่มอีกนะคะ โอเค เรียบร้อย อ่ะพ่อเอาเศษนี้ลงไปด้วย เอาเศษนี้ลงไปด้วย
เอาผืนนั้นมาตัดใส่นี่ไหม
ก็อันนั้นต้องล้างก่อนไง มันล้างยังไม่สะอาดอ่ะ หรือว่าพ่อจะเอาขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยพ่อล้างแล้วนะพ่อขัดแล้ว
อ่ะ ลองดูสิ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูสิว่ามันดูดี ขึ้นเลยเห็นไหมคะจากตอนแรกมันเป็นแผ่นไม้ นะคะ แบบ เพียวๆเลย แต่ตอนนี้พอเอาเศษน้ำมันมาปูนะคะ มันก็ดูดีนะคะ ดูแบบ มีความเป็นไฮโซขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> โอเค เป็นไงคะทุกคน เดี๋ยวคุณพ่อนะคะ ลงไปเอาเสื่อน้ำมันนะคะ ที่เหลือด้านล่างนะคะ มาใส่เพิ่มนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตัดขอบแล้วนะคะ ลมมาโอ้โห ลมมาท่านผู้ชม เย็น
เนี่ยมันจะแน่นเห็นไหม
โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นะคะปูเสื่อน้ำมันนะคะ ตรงด้านท้ายตรงนี้มุมนี้เสร็จแล้วนะคะ
ได้แค่นี้ครับ
เดี๋ยวก็ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวค่อยหามาใส่ค่ะ นี่
เอาสีอื่นใส่ได้ไหม
ไม่ได้ มันมีอยู่เศษอยู่ข้างล่างอยู่นิดนึงสีนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวค่อยล้างก่อน เดี๋ยวก็ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ เพราะอย่าลืมปิดมุ้งลวดนั้นตัวเดี๋ยวยุงเข้านะ
หืม
นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว
ถามจริงอะแม่แม่กลัวยุงด้วยเหรอฮะ
กลัวค่ะ
อ๋อมันกัดแม่ไม่เข้านี่
เข้ากะ
เหรอ
เพียงแต่เราไม่ตีมันแค่นั้นเอง
ถ้าได้ยินข่าวว่าแม่เหนียว
นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บนะคะ คุณแม่ก็จะขึ้นมาเช็ดถูนะคะทำความสะอาดนะคะ
ต้องเช็ด
ย้ายนี่ก่อน เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะขึ้นมานอนกันข้างบนตรงนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นมานอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ มา เช็ดถูอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะเป็นไงบ้าง
เรามีที่นอนเหรอครับมีฟูกไหม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ก็เอา ผ้าห่มเอาอะไรที่นอนบางๆมาปูเอากะ
อืมฮะ
เพราะต้องสั่งสงสารคนเก็บคนกวาดคนสะบัดด้วยนะขี้ฝุ่น ผ้าห่มเนี่ยหนูต้องเอาไปสะบัดทุกวันเลยอะรู้ไหม
อืม
นะไม่ใช่ปูแล้ว3 เดือนยังไม่เคยเอาไปปัดไปกวาดไปถูไปสะบัดฝุ่นตากแดดไม่ใช่นะหนูนี่ทำเกือบทุกวันนะพวกเครื่องนอนเนี่ยไม่งั้นพ่อจะมานอนสบายเหรอ ใช่ไหมเนี่ยค่ะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยวลงไปรดน้ำต้นมะละกอค่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวค่อยมาทำ
ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมไปรดน้ำต้นกล้ามะละกอต่อค่ะ ลูกๆก็วิ่งตามนะคะ เฮ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะตอนนี้ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะ แต่เราสองคนตายายก็ยังต้องทำงาน ต่อนะคะ ถ้าไม่รดไม่ได้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เหี่ยวนะคะ เดี๋ยวมันจะตาย คุณพ่อก็หิ้วแบตเตอรี่แล้วก็ไดโว่ไปนู่นละ เอาไปเสียบแล้วก็จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ ต่อเข้ากับสายยางแล้วก็รดมะละกอในส่วนของ ด้านท้ายนะคะ ตรงจุดที่น้ำระบบน้ำมาไม่ถึงนะคะ ลูกเขาก็วิ่งตาม2ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ไปแอบหลับอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ สายยางที่เราซื้อมาใหม่นะคะ เรามาต่อกับอันสายยางอันเก่านะคะ มันก็ทำให้ เราลดน้ำได้
ดินร่วง
เยอะขึ้นค่ะ พ่อหนูว่าดินมันเหมือนซุดเอาซุดเอานะ
มันร่วงไปหมด
อีกหน่อยหนูว่าไปไปมานะเพราะหนูว่ามันจะเหลือแค่ น้อยเดียวอะ
<laughs> ไปแล้วรอทำไปนี่ก่อน ลองดู มันเป็นครั้งแรกเราอ่ะ เข้าใจไหม
พ่อกำลังมัด สายยางอันเก่ากับอันใหม่เข้าด้วยกันนะ กบเขียดก็เริ่มร้องแล้วตอนนี้ แอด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  ไอ้อย่างสายยางตก
ใจเย็น เอาละ
มาแล้วค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันจันทร์นะคะ ผู้ช่วยต้องก็มาแล้วค่ะ มาเสร็จก็จะ
ย้ายน้ำแล้วเราก็จะดีละ
มาเปลี่ยนนะคะ ระบบ มาเปลี่ยน มาย้ายปั๊มน้ำนะคะ เอามาไว้ในส่วนของตรงกลาง นะคะ ทีนี้ก็น้ำนะคะ มันก็จะทั่วถึงแล้วค่ะ
ไม่ห่วงละ
ตอนนี้คือปั๊มน้ำมันอยู่ไกลเกินไปค่ะท่านผู้ชมน้ำมันเลยไหลมา ไม่ทั่วนะคะมัน
มันดันไม่ไหว
ตอนนี้ก็คือเหมือนต้องใช้วิธีนี้ลดในส่วนของตรงนี้ไปก่อน ให้หนูรดในสวนมันจะได้ไวพอเดี๋ยวมันจะค่ำพ่อให้หนูรดไปแล้วพ่อเอาถังตักตัวไหม
เอาได้ดิ
เอาไหมช่วยกันเนาะ
ครับ
มันจะได้ไวเนาะ
ครับแต่แม่ไม่ต้องค่อยๆหน่อยนะไม่ให้ดินมันร่วงไปเยอะนะ
โอเค
จะได้
โอเค ไม่งั้นมันจะช้าท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ให้คุณแม่ถือสายยาง รดเอาแล้วก็คุณพ่อก็ตักนะคะ
ได้เลย
เทตักเท มาช่วยกันมันจะได้เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวถ้าไม่ทำแบบนั้นคือมันจะช้ามันจะมืดไปก่อนแล้วมันจะไม่เสร็จนะคะเพราะว่ามันนู่นฝั่งนู้นด้วยค่ะ โอเค
ตกหมด
นี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้รดน้ำนะคะ ต้นมะละกอฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะย้ายไดโวไปฝั่งโน้นค่ะ ใส่ยางยาวมาก เดี๋ยวนี้เราต้องทำงานกันตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะท่านผู้ชม ส่วนตอนกลางวันนะคะ เราก็ไปทำงานอย่างอื่นที่มันไม่ต้องตากแดดเยอะอะค่ะ ไม่ต้องอยู่กลางแดดแบบทั้งวันนะคะ เห็นข่าวนะคะ คนไทยนะคะ เป็นฮีทสโตรกเสียชีวิตกันเยอะมากเลยค่ะ ก็ น่าเห็นใจนะคะ ยังไงคุณแม่นะคะ ในฐานะเราแม่และคุณพ่อนะคะ ในฐานะคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ทุกคนบนโลกนี้นะคะ รวมทั้ง FC นะคะ ของช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ด้วยนะคะ เราก็ ดูแลตัวเองนะคะ อย่าได้ประมาทเนาะ ก็คุณแม่ก็ <coughs> เชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่มีทางเลือกเนาะในการกับการทำงานกลางแจ้ง หรือว่าต้อง ไป อยู่กลางแดดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรที่จะ เซฟตัวเองค่ะนะคะ นึกถึงสุขภาพตัวเองเอาไว้ก่อน เห็นเราสองคนตายายทำงานกันอย่างนี้นะคะ ตอนที่เราช่วงแรกๆอ่ะมันไม่ได้ร้อนขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ระยะหลังเนี่ยมันร้อนนะว่าเนาะ อากาศมันร้อนแบบผิดปกติอะค่ะ40กว่าองศาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องปรับแผนนะคะ ปรับระบบนะคะ ในการแบบ การทำงานนะคะ คือมาทำงานในช่วงเช้าค่ะ นะคะ แล้วก็รีบๆทำค่ะ แล้วพอสายๆมาเราก็หยุดค่ะ แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่น หรือจำเป็นที่จะต้องไปทำงานข้างนอกอย่างเงี้ย อย่างเช่น ไป รับจ้างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม เราก็เลือกที่จะบอกลูกค้าว่าขอทำงานช่วงเช้าได้ไหมอะไรเงี้ย หรือถ้าจะไปทำก็รีบทำให้มันเสร็จภายใน 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ เร่งมือเลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องแบบตากแดดหรือว่า อยู่กับ ความร้อนนานนะคะ อยู่ตากแดดนานอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เสร็จเนี่ยค่ะ ก็ทำงานในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเลือกเอาเนาะ ขนาดช่วงเย็นนะท่านผู้ชมยังร้อนยังอบยังอ้าวนะคะ ขนาดนี้เนาะ แล้วกลางวันจะขนาดไหน ก็คุณแม่ทุกวันนี้นะคะ ต้องพกน้ำตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมต้องดื่มน้ำเยอะๆตลอดเลย นะคะ เติมน้ำเข้าไป เยอะ เพราะว่า อุณหภูมิ ความร้อนเนี่ยนะคะ อุณหภูมิ โลกเนี่ยนะคะ ที่มันร้อนผิดปกติแบบนี้นี่คือ เป็นอันตรายต่อชีวิตมากๆเลยค่ะ บางทีก็หนีไปอยู่แอร์บ้างนะท่านผู้ชม เราสองคนตายายอ่ะ <laughs> ไปอยู่ห้างไปนั่งบ้างอะค่ะอะไรเงี้ยนะคะ บางทีร้อนจัดๆเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา จะไปรดมะละกอต่อละค่ะ ต้องเร่งมือแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนนี้นะคะ แสงเริ่มจะไม่มีแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตายายนะคะ ที่สู้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ support นะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็จะไม่มีวันลืมนะคะ ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ อยู่ <clears throat> จะเลอะ มีธรรมะนะคะนำทางนะคะ พ่อตักรถเยอะๆเลยพ่อต้นละ1ถังเลย เออใช่ พ่ออย่าไปหวังพึ่งน้ำหยดมันไม่ได้อากาศมันร้อน เราต้องหา มืดเต๋อค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้มืดแล้วค่ะ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ พอฝั่งนู้นรถยัง
ลดแล้ว แล้วนะท้ายยังไม่ได้ลดเดี๋ยวจะลดเลย
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จรถมะละกอเสร็จแล้วค่ะ กำลังเก็บอุปกรณ์นะคะ พวกแบตเตอรี่พวกสายยาง กลับบ้านนะคะ มืดตื้อๆเลยค่ะ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ต้นมะละกอก็แทบจะมองไม่เห็นนะคะ ดู แต่ก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ร้อนนะคะ มันแค่อบเฉยๆ ไปกลับบ้านกัน
ปั๊ม
อาตากับพ้นทุกข์ก็มารอพ่อแม่อยู่ตรงนี้ ทำไมลูกรอเหรอคะ
แช่น้ำมาเนี่ยแม่
โอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ เสียงกบเสียงเขียดแบบร้องเพลงแบบไพเราะมากตอนนี้ ท้องฟ้ามืดมัวมาก บ๊ายบายค่ะพ่อบ๊ายบายท่านผู้ชมเร็ว
บายครับ
เดี๋ยวเราก็เก็บนะคะ พวกไดวงไดโวแบตเตอรี่ก็ เข้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป กินข้าวเย็นแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย